มาหลายไปในโลกมือนี่
ประมาณ20ช่องนะปู่
เอาถูกพระดอกไปจุดขอขมา
ครับ
กรรมนายเวรแม่พระธรณีตลอดเป็นอนุสงฆ์อันใดวาจาใดที่เฮาได้ล่วงเกินด้วยเจตนาไม่เจตนาข้าพเจ้าขออโหสิกรรมขออนุสงส์ช่องไหนเป็นช่องไหนอธิษฐานในจิตเจ้าของให้โปรดกล้าไปที่ผู้ติดตาม มาเพียงหน้าประจำหาผู้นี้สิ่งนี้ไว้ด้วย
อ่ะครับผมสวัสดีนะสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา
ไว้กับเรื่องต้อง
รับชมไลฟ์สด
ไป
ครับ
ก็ต้องให้ผู้ท่าวาดอกเป็นมนุษย์แต่ละตนบ่พิ
ครับ
อย่าเอามือไปใกล้นะมันแรงนะ
มันแกนเนี่ยมาเห็น เดี๋ยวมันถึง
เอาวางไว้ที่ปูเลยเดี๋ยวแกได้
ว่างว่างไกลไกลไกล
ทำน้ำมนต์ด้วย
มันคือปัญหาได้
เทพมงคลขอจงความอำนาจวาสนามหาพุทโธในครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมหายานเพื่อเป็นบุญบันดาลในงวดที่สี่จะบังเกิดได้หรือไม่มนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าเหนือออกตกใต้ที่ได้มาขอขมาบุญอำนาจวาสนามนุษย์ทั้งหลายอริยเมตไตรมหายานชื่อเสียงเรียงนามบอกมาที่ลูกทุกคนพร้อมกัน
ช่องพญานาค
สาธุพันเต
สาธุพันเต
ยากตานังโหโต
ยากตานัง
สาธุพันเต
สาธุพันเต
พุทโธละรวย
พุทโธละรวย
ธัมโมละรวย
ธัมโมละรวย
สังโฆละรวย
สังโฆละรวย
รวยด้วยพุทโธนะโมพุทธายะนะนะอะมามะมามายากตานังมหาพุทโธเสติยันตัง
เจติยันตัง
รัตตาจง
ปู่เทพ 979 FC นะครับแชร์นะถ้าได้เข้าแล้วฝากแชร์นะครับ
สาธุสาธุพมามหาพมมาสิยาธรรมหานัตังเอกรุณาเสติข้าพเจ้าอริยานุสงฆ์ในครั้งนี้เพื่อบังเกิดเป็นเนื้อนาบุญเพื่อบังเกิดเป็นแก้วมณีโชติอำนาจวาสนามนุษย์ได้นำพาเป็นนัสตามหาพุทโธว่าอริยานุสงฆ์ในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอจุติดวงวิญญาณสังขารให้เป็นนางมุนตามหาอำนาจวาสนาให้เป็นสื่ออริยเมตไตรมหายานว่าสิทธิโทมหาพุทโธเสติยากตานังมหาพุทโธจงมาเป็นร้อยเกี้ยวพันกอร้อยหน่อพันต้นให้เป็นอนุสงส์หน่อสิริมหาพุทโธสิริมหาธโมสิริมหาสังโฆจงมาเถิดจงมาเถิดข้าแต่ปู่จันตามียะข้าแต่ปู่จันตาเสยามีอำนาจวาสนาจงมาเป็นโพธิสัตว์ญาณแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออริยเมตไตรมหายานยากตานังสิทธิตัมมังมหาพุทโธในครั้งนี้เป็นวาระที่สี่เป็นงวดที่สี่จะบังเกิดได้หรือไม่ข้าพเจ้าอริยานุสงฆ์ด้วยกายวาจาใดหรืออนุสงส์ตั้งแต่คุณพบในชาติไหนกับใจข้าพเจ้าขอโหสิกรรมขออริยเมตไตรมหายานในครั้งนี้จงเป็นข้าคุณอนันต์อำนาจวาสนาเปรียบเสมือนยันตามหาพุทโธพุทโธจุติธรรมโมจุติสังโฆจุติ
แชร์และขอเลขไปแจกเลข
จุติได้พุทโธนะโมพุทธายาเสตินันตังจงมาบังเกิดแต่กาลเวทเสียงทองจงมาบังเกิดแต่กาลเวทเสียงทองจงมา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 ข้าพเจ้าขอเทวเทวามหายานจงเป็นองค์อินุภูมิยมราชมหาอำนาจวาสนาจงเป็นลูกข้ามหาพุทโธเสติรัตนังบุญบันดาลจงบังเกิดจากตนังหัวตูมหาพุทโธจงบังเกิดนี่คือโพธิสัตว์ญาณนี่คือมุติญาณนี่คือมหายานข้าพเจ้าขออนุสงส์ปู่ตาจันยายมีอำนาจวาสนาตลอดอนุสงส์เอกาเสเจ้าจงมาเป็นแก้วหูภรรยามหาพุทโธในครั้งนี้ให้เป็นเสาอาเอกมนุษย์พึงปรารถนาอริยานุสงส์เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ตลอดอนุสงส์อริยเมตไตรมหายานรางวัลที่1 2 3 4 5หรือหน้าหลังอริยเมตไตรมหายานตลอดเป็นพุทธมกามหามุนีในครั้งนี้ว่ายากตานังหัวตู2ตัวหลังและ2ตัวบนผู้คนแหนจะบังเกิดได้หรือไม่ว่าจะสินทรัพย์เป็นอริยานุสงส์ด้วยความศรัทธาด้วยความอริยานุสงส์แห่งกิเลสแห่งบุญธรรมอำนาจวาสนาข้าพเจ้าจึงขออาราธนาไม่ว่าอริยานุสงส์อัญญาโกณฑัญญโมคคลานะสารีบุตรจงว่าไม่เป็นสิริมหาพุทโธว่าพุทโธจงเกิดธรรมโมบังเกิดสังโฆบังเกิดแต่เด็กพุทโธนโมพุทธายะนะอัตตังภุมาเสติยันตังยากตานังหัวตูมหาพุทโธ นี่คือบุญญาฤทธิ์นี่คืออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจ้ายังให้ลึกขอให้เจ้าไปให้ถึงขอให้เจ้าจงเป็นพุทธมกามหายานนี่คืออนุสงส์แห่งปู่ศรีศรีสุโธนาคราชมหายานตลอดสุวรรณมหาพุทโธพุทธงมหานาวาสนาอริยเมตไตรอริยมหาพุทโธจงมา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 ปู่ฤาษีนาหลอดปู่ฤาษียิงลายปู่ฤาษีอัฏฐราพุทโธเสติจันตังมหานารายจงมาเป็นพุทธทวาสอำนาจวาสนาปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีลมกดอำนาจวาสนาองค์พญารอดมหารอดข้าพเจ้าขออนุสงส์แห่งพงศาวดารอำนาจวาสนาไม่ว่าเจ้าจะเป็นเพศหญิงขอวานอนในล่างไม่ว่าเจ้าจะอยู่ป่าเขาอำนาจภายในข้าพเจ้าขออนุสงส์ว่าพงศาวดารแห่งเสน่ห์เจตอำนาจวาสนาจงลันฟ้าราศีอำนาจวาสนาแก่มนุษย์โลกทั้งหลายพุทธทวาสอำนาจวาสนาจงมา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 สิทธิรูปังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังอรหังมาพุทโธนะโมพุทธายะเทวะเทวามหายานยากตนังหุตุมหาพุทโธข้าแต่ที่ราชมหายานข้าแต่ท่านพญาครุฑอริยเมตไตรมหายานนี่คือโลกมนุษย์นี่คือสตามหาพุทโธเจ้าคำแนะนายเวรข้าพเจ้ามหาพุทโธเป็นผู้เทพมงคลขอจงกรมอำนาจวาสนายากตนังหุตุมหาบุญบารมีจงมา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 มหาพุทโธจงมานี่คืออริยสงฆ์สเวตฉัตรมหาอำนาจวาสนาแสวงสิ่งแสวงลาภแสวงโชคแสวงอริยสงฆ์เพื่อปลดปล่อย มนุษย์ทั้งหลายจะเอาแก้วแหวนเงินทองไปเห็ด
เอาไปใส่ไปจ่ายนะปู
ใส่ใจปลดเปลื้องหนี้สินนี่แหละครับ
ไปปลดไปเปลืองละ
มนุษย์มีเวรมีกรรม
ครับ
บ่ว่าแต่หายใจออกหายใจเข้า
หนี้สินมันหลาย
นี่นะอานิสงส์คำว่าเจ้ากรรมนายเวร
เฮ็ดบุญศีลกินทานนั่นละ
เอาละ ในเมื่อเจ้าขอ
หลังจากปลดเปลื้องหนี้สินแล้วก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
เทวะเพิ่นว่าเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นว่ามันเป็นโลกของมนุษย์ มนุษย์ไหนคิดดีทำดีก็ขอให้บังเกิดดังสมใจคือหมายปองคิดหลักให้มันได้คือไหนมันเกิดโพธิสัตว์ญาณมหายานเพิ่นว่าสิทธิกำมังมหาชาติกำเนิด ความรวยนายเวร จงประทานทรัพย์ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนให้ข้าพเจ้าเพื่อสยามที่หลังนี้ ให้เป็นเทพเทวะเทวาให้เป็นมนุษย์ผู้มีจิตอันประเสริฐให้บังเกิดเป็นโสดาให้เป็นปัณฑิตอำนาจวาสนาแห่งโพธิสัตว์ญาณสาธุพันเต สาธุพันเตเต็มร้อยตัวนี่ ใจเต็มร้อยตัวนี่ บาทตัวนี่มาอีนางก่อนคำ หันหลังเป็นว่าก่อนแก้วหันหน้าเป็นว่าเหมือนกับเสียงสิงเกียร์เสียงกับเสียงหน้าให้เจ้าเป็นพุทธภาวะด้วยกับสินข้าแห่งคุณงามความดีศีลสมาธิปัญญาจงบังเกิดให้คุณมั่งและคุณมีให้เป็นเสวตฉัตรมหาอำนาจวาสนายากตนังหัวตุมหาพุทโธเสตินันตังมหายาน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 
เขามาแล้วก็ฮักกันแพงกัน กดไลค์กดแชร์ให้กัน เป็นเพื่อน
แชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ
มหายานอริยเมตไตรมหายาน8 4 4 18ให้เจ้าลงองค์ตรงอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏจักรของมนุษย์รวยก็ขอให้รวยล้นฟ้าถ้าสิได้ก็ขอได้ให้ได้หอบได้หาบได้แบกได้หามขอให้เจ้าเป็นโพธิสัตว์ญาณแก่มนุษย์โลกทั้งหลายพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังสังโฆรัตนังอรหังมหาพุทโธนะโมพุทธายะ มาเป็นหนึ่ง อริยะเนี่ยไปมหายานเอากระดาษกับปากกามาเบิ่งมนุษย์ผู้นี้ลงองค์นะลูกปู่ยังบ่ทันไหนแต่มนุษย์ผู้นี้ลงองค์
องค์ลงองค์ลงแล้ว องค์ลงก่อน
พุทธวาสอำนาจวาสนาผ่านไว้ล้นฟ้าถ้าเป็นอานิสงส์แห่งเจ้ากรรมเวทนาสิทธิกรรมังโพธิสัตว์ญาณอริยเมตไตรมหายานว่าแต่อานิสงส์แห่งบุญกรรมยากตานังโหตุเป็นอนุยอดแห่งกสิณเกี้ยวขอให้เจ้าได้เป็นพระบริสุทธิ์พุทธาวาสอำนาจวาสนายากตานังโหตุมหาบุญ
184
พุทธยากตานังโหตุมหาบุญ ยกไปบ้างบุญเจ้าไม่ได้ขอให้เจ้าเป็นเนื้อหาบุญในเป็นก่อน นี่เสือ
ตัวไหนเนาะมาที่ไหนเนาะ
184 นะคะ
184
เอา ต้องให้ผู้ตะโกนบอกแล้วไม่ค่อยจะได้ยินชัดเจน
184ตัวไทยอยู่นั่นน่ะ
1 8 ตัวนี้นะเขียนตรงสีนะเขียนตัวหน่อย
เออ
184เป็นมาใกล้ๆ
4 FC ด้วยครับรอเลข184 FC ที่นะครับ 184 นะครับมาดูกัน
นี่ที่คุณแก้ตานี่ มาเป็นเนื้อหน้าบุญ
184ครับ
หมุนไม้พันตั้งที่ลูก
184 FC เด้อ
มันจบแล้วสิได้เส้นปูกันลง
ปูยังทันลง FC ครับ
ของคนที่ดวงดีที่ดวง
คนที่มีดวงมีโชค ดวงของคุณแม่คนมีดวง
เลขปู่ยังไม่ได้นะคะที่ดวงของคุณแม่
เลขของคนที่มาไหว้ปู่แล้ว
ครับไม่เขียนครับไม่เขียน
องค์ลงเนาะ
โอ้เห็นแต่มือโอเคชัด FC ครับชัดโอเค
ต่อไปปู่จะเชิญปู่ลงนะคะ
โอเค ประมาณนี้
184
ชัดชัด184 FC เห็นนะครับโอเค
ครับพี่น้อง ชัดเจนเลย
เอามาเจอดีกว่าเอามาไว้นี่ก็ได้ โอเค
ท่านไหนที่รอเลขปู่แล้วปู่จะเชิญองค์ลง
รอปูยังไม่ลง FC นะครับ
อันนี้คนที่มาไหว้
เดี๋ยวปูลงมาอะไรตะโกนบอกเลข797มันไปก่อนอาจจะดังกว่านี้ดังกว่านี้
เอามาเป็นมาแย่งกันเด้อ เรามาอยากไปหักกันแจ้งกันกดไลค์กดแชร์ให้กันเนาะ
อันนี้ยังไม่ลงด้วยนะครับอันนี้เป็นเลขอะไรเนาะครับเลขปู่ยังไม่ตะโกนบอกนะครับผม เดี๋ยวรอปู่ตะโกนบอกกันนะทุกคน
จับต่อกันมาลูก
เดี๋ยวรอปู่ตะโกนบอกนะครับจะเป็นตัวไหน
พี่น้องจับต่อจับต่อ
สาธุพันเตสาธุมหาพุทโธสาธุมหาธรรมโมมนุษย์ทั้งหลายด้วยอนุสงส์แห่งเจ้ากรรมและนายเวรขออาราธนาว่าครูบาอาจารย์องค์หน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวฤทธิ์มหาพุทโธเพื่อบังเกิดเป็นดาบทมหามุนีเพื่อแสวงทรัพย์แสวงลาภแสวงบุญบรรณาวาสนาเป็นพุทธมกามหายานด้วยบุญบันดาลในครั้งนี้จะบังเกิดเป็นเทวเทวามหายานมนุษย์ทุกคนมนุษย์ด้วยอนุสงส์ว่ากรรมใหม่บุญเก่าว่าบุญเก่ากรรมใหม่จะบังเกิดเป็นพุทธควาสอำนาจวาสนาได้หรือไม่ข้าพเจ้าขอเป็นลมโกฏมหาชาติกำเนิดพุทโธรัตนังธรรมโมรัตนังสังโฆรัตนังมหายานข้าพเจ้าได้น้อมด้วยสัตตมหาพุทโธเจริญด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสาธุยากตานังมหาบุญบารมีจงบังเกิดเทวเทวาจงบังเกิดอริยนสงฆ์จงบังเกิดมนุษย์ทั้งหลายภาวนาหรือยังอธิษฐานหรือยัง อัฏฐมหาพุทโธว่าที่ลูกอัฏฐมหาธัมโม อัฏฐมหาสังโฆเสติยันตังอริยมหาธัมโมอริยมหาสังโฆอริยมหาละยากตานังโหตุ
เข้ามาแล้วพักกัน
ให้บังเกิดทรัพย์ให้บังเกิดคุณบันดาลให้บังเกิดแห่งความสุขความเจริญทรัพย์สินเงินทองภาวนาเอาลูกจะในอธิษฐานเอา
สาธุ อธิษฐานเด้อคุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่ก็อธิษฐานไปด้วยกันนะครับ
วันนี้เดี๋ยว FC คนให้ชมดูนะครับใครที่กดแชร์ไปด้วยครับโอ้ยถูกเลขกันได้วันนี้
เสติยันตังจับเส
เดี๋ยวตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง
ติยันตังมหาสังโฆ
สาธุสาธุ
รับเอามาว่าง เอามีดมาช้อนข้าวเอาเครื่องเส้นไหวเอาเครื่องเส้นไหวยกไปลูก ยกไป มาลูกมามา แกนี่ออกแกนี่ออก เอาหลอดเสียบ
เสียบไปเปิดยังไงน่ะ มีช้อนยังไง
นี่เดินกัน จันยาถ้าคุณจันยามีตัวราคาไหมเนี่ย
รอฟังปู่
สาธุสาธุนะครับ ตัวเลขได้แน่นอน
FC ให้ดูเลขก่อนนะครับอ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ184 184 1441 1881ครับลองดูด้วยนะครับเป็นเลขที่ ผู้มีดวงนะครับลงเขียนให้นะครับ
เอาไปถวายท่าน
หัวร้อน
คุณสัพยานันท์
ถวายศาลคนเลยนะครับ
นะครับผมปู่ลงล่างเลยด้วยทุกคนทุกท่านนะครับผม นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนะครับขอให้ท่านวิเคราะห์พิจารณาดู นะครับผมไม่รู้จะปู่ในลงนะครับผมปู่เซปู่จันนะครับ นะครับ ปู่เซปู่จันลงนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหน
เจอกันก็มา
ปู่ใจดีจะให้ตัวไหนเนาะ นิมนต์ นิมนต์โปรด ผ่าน ทุกคนยากนะปู่เด้อ
มนุษย์มากันอีกแล้ว
มาปู่เหมือนเดิมปู่
มาหาปู่มาหายามาหายาย มาหาตา บุญกรรมแหอยู่ข้างล่างนะลูกแหอยู่ข้างล่าง แหอยู่ข้างล่าง แหอยู่ข้างล่าง
ในน้ำ
แหอยู่ข้างล่าง
ปริศนาเด้อ
ให้อยู่ข้างล่าง
แหอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
แหอยู่ข้างล่าง
ปริศนาเด้อแหอยู่ข้างล่าง
ว่าปิดแล้วครับ
แหอยู่ข้างล่าง
หลานเจ้าไปหมดต้องโหลดตัวเอ้ยตาย
ขึ้น
แหอยู่ข้างล่าง ก็อยู่ล่าง อะไรจะบังมีสีสุกละ
ครับหาอะไรหามั่งนี้
4 4 5
4 4 5
4 4 5
4 4
ถ้าเจ้ามาเป็นคู่5885นี่คือล่ะ
ล่าง
ได้ยินไหมล่ะ
ดังๆเลยปู่
รถครับปูรถมันดัง
รถมันดังดังมันก่อนนะปู่
อะไรวะทีนี้
นะปู่
ปูว่ามึงมีแห้งมั้งมัน
ปูมีแห้งเนาะ
ดังๆเลยปู่
ดังหอดสามธงสี่ธงปู่
ตัดเอาให้ได้ยินสามธงสี่หาธง อ๋อสาธุ
ปูแล้วมือปวดหลัง
ปูปวดหลังแล้ว เอาดังๆเลยเด้อ
มาแล้ว มาตามคันหลอก
ครับ
มาด้วยบุญบันดาล ปูว่า4 9 9 4ปูว่า9 9 4 4 4 9ปูว่า9 7 9 9 9 7 7 9 9มันคือบ่ออะไร มันคือบ่อ
คือครับ คือครับ
ยายคือตรงดังๆปู่
มันบ่คือบ่เนาะ
คือครับ
โอ้มันคือ มือนี่อยากได้คือเก่าหรือคือใหม่
คือเก่าดังกว่าเก่าอีกปู่
ครับปู่
ดังกว่าเก่าอีก จะดังกว่าเก่า
เอายามาสูบ
ยาสูบยาสูบ สูบยาก่อน
ปูสุปจีนั่งรอปูตะโกนเสียงดังเลย
มือนี่ ฟังเด้อ
ครับปู
อยู่ทางใต้พูด อยู่ทางใต้พูน
เอาไต่ปุ้น
4
54
5 8
58
ข้างล่างข้างใต้
ครับ
ใต้
4 5 8
ละ
ครับ
5 4 5 8
เอาดังๆเลยปู
ดังๆปู
54 58
เขียนออกมึง
ลบออก
มาปูยาสูบ
อ๋อจานยาให้ยาสูบเลยมื้อนี้
ปูได้ดัง
ใหญ่ๆตกกับมือเก่าได้หน่อย
บ่มีกระดาษครับโอ้บ่มีใบตอง ไปบ่
โอ้สูบยาจะแสบเลย
ไม่ดังปูเว้ย
เขียนหรอกคนเนาะยังอ่ะ ล่าง ล่าง
ล่าง
ล่าง
ปูก็เขียนงั้นแม่ปู
เขียนได้สี่
5
5
4
5
8วงกลมหาสี่
58วงกลม54ครับ
เดี๋ยวเราทุกคนบอกนะครับ
อ๋อนะครับ
เราทุกคนบอกเด้อ
ล่าง54 58
ครับพี่ด้วย
ล่าง
54
54 58ล่างครับ
54 58เดี๋ยวเราปูตะโกนดังๆอีกครั้ง
54 58
4 58
เดี๋ยวรอปู่ตะโกนก่อนนะครับ เด็กบ่หลายเนาะ
หลาย
54 58นะครับ
54 58
ปู่ให้ว่างแล้วโอเค
ใต้ข้างล่างเหลืออีกอย่าง
เหลือข้างบนครับ
อย่างเสียงสวรรค์มูจับ
ยั่งเสียงสวรรค์พิมพ์ตัวไหนครับพิมพ์เข้ามานะครับผมพิมพ์เข้ามานะครับพิมพ์เข้ามาเด้อ ยิงตัวไหนพิมพ์เข้ามานะครับ
ตั้งแต่ผู้หลวงหอดผู้ผาตั้งแต่นาผาย้อนหอดทงไทยทงหน้าบ้า มือนี่ละ มือนี่ละสิเป็นเอกเทศมหายานสิมายืนจังกามหายานสิมายืนจังกามหาพุทโธ ไปใส่มาใส่ไก่คนนบนอนเด้อหน่อยเด้อไปใส่มาใส่ก็ให้มันมีสีสุขเด้อหน่อยเด้อเป็นยันตามหาพุทโธให้ได้มั่งได้มีให้ได้ดีได้แรงให้ได้แรงขึ้นสวรรค์เมืองพระเทวดาได้เป็นอานิสงส์เพิ่นว่าปูจันเนี่ยมือนี่จะเป็นหาร มายางให้หมูเจ้าเบิ่ง
9 9
9 9 9
9 9มีแต่เก้าเท่านั้นพี่น้อง
9 9 9เด้อพี่น้อง
เก้าเด้อ
ปูเป็นทหารมั้งนี่ เก้าใส่คนนี้
9 9
เก่านะพี่น้องเอ้ย
9 9 1 9
เอาพอไปหนามาไปถอยหลังที่นี่ โอ้ที่นี่โอ้คุณเล่นทหารแล้วคุณเนี่ย
โอ้ทหารอารักขาขนาด
โอ้
ทหารเก่าครับ
นี่นะ บ่ไป
9 9 9 9 9 9 9
ครับปู
9 1อัฏฐมหายันลูกหลานเอ้ยหันรวยนะมากราบกันเด้อมาขอบุญ ปูเบาอย่างตาเบาอย่างเห็นแต่มูเจ้ามาคอยก็ดีใจ บ่มีอย่างดอกให้ซื้อ 9 8 1 1 8 9 1 9 9 1 9 8 8 9 1 8 8 1 8 1 9 8 1 9 9 1 8
FC ครับเขียนพิมพ์เข้ามาเลย
8 9
ปู่พูดเลย
พิมพ์มาเลยได้ยินเสียงได้ยินเสียงพิมพ์มาเลย
เขียนเอา
พิมพ์แล้วก็ไปซื้อเลยนะครับรีบไปซื้อรีบไปหาซื้อเลยนะครับ
เดียว9 7 9เต็มๆนะครับ
รีบไปซื้อนะครับปู่ให้แล้ว พิมพ์แล้วก็ทำด้วยครับ
ให้แห้งกันเลย ให้กันแห้งกันกดไลค์กด
ใครได้ยินตัวไหนนะครับผมพิมพ์เข้ามาเด้อนะครับ 8 1 9 9 1 1 9 9นะครับ
ตอนนี้ ดูจะตัดให้ สองตัวเนาะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ
ปูเขียนตัดเสร็จแล้วตัดด้วยตัวนี้ ตัดเอาเองเด้อทุกคน
มีการจี้กันเลขกันเนาะ
อ้าว นี่แค่นี้ละได้ทั่วหน้านี่ทั่วหน้าหน่อยเด้อ
สามตัวตัดเล่นเอาเด้อทุกคน ตัดเอานะครับผมยังไม่ได้ตัดให้นะครับสามตัว ตัดเอาเองนะครับเดี๋ยวไปเยอะ ตัดเอาเองเด้อทุกคนตัดเอาเองตัดเอาเอง
ตัวนี้ให้เครื่องอย่างเดียว
สามตัวตัด
มาทางนี้เดี๋ยวไปกัน
ให้เครื่องอย่างเดียว หวยตัวหนึ่งหวยนำทรัพย์ของอีนางผู้นี้คือคนมีดวง ตัวนี้คือหวยคนมีดวง คนดวงเฮง ตัวนี้คือหวยพญาตาปูจัน มาเด้ออุ้มไก่มาให้เด้ออุ้มไก่มาถวาย มีแค่นี้ละหน่อยมีแค่นี้มีแค่นี้หางเดียวทูนทูนหางเดียวทูนทูน ฟัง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 
หางเดียวทนทน819
9119 อาจจะเป็น919หรือ911นะคะตั้งเอาดีๆครึ่งวันก่อน ก็ที่ปู่จดก็ตัวนี้เลย
เอากระดาษมาปู่จะเขียนแจก เอากระดาษมาเยอะ
เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งนะคะเพราะว่าเป็นทายอยู่เนาะค่ะ
ๆกระดาษ
นะคะ
มา
เดี๋ยวเราต้องรอทายทีละช่องแต่ว่าตัวเลขนะคะตัวเลข กับอยู่ในนี่แหละค่ะตัวเลขอันเดียวกันนะคะ
บน184 819ข้างล่าง54กับ58
นี่เขากล้องก็กลับไปเลย